สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ช่อง Nol Hello Kitty วันนี้นะคะก็เห็นว่าเปลี่ยนเป็นลุคแบบนี้นะคะ ก็ที่มันมืดเนาะแต่สีของขนมอะไรต่างๆ ที่เราจะมารีวิวนะคะ นั่นก็คือรีวิวขนมที่ต่างๆ และพร้อมกับที่จะอยู่กับช่วง Hello Kitty ชวนชิมค่ะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมากิน มาร์ชเมลโล่แฮมเบอร์เกอร์นะคะ ที่ออกใหม่จาก เซเว่นนะคะ ก็ไม่รู้ว่าออกนานหรือยังนะ <laughs> อุ๊ยหกอ่ะท่านผู้ชม แป๊บนะขอเก็บก่อน โอเคนะคะ ก็ขอ กินกันเลยนะคะ
พี่นนท์
ก็ให้คะแนนเต็ม10นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิม รสชาติกันก่อนเลย เอ้ย ดมกลิ่นนะคะ กลิ่นเหมือน ลูกอมที่อยู่ในเซเว่นที่มันเป็นช็อกโกแลตนะคะ สอดไส้ช็อกโกแลตเนาะ ก็เรามากินกันเลย ข้างในนะคะ ก็จะเป็นมาร์ชเมลโล่แบบนี้ มีสีชมพู สีเขียว สีฟ้าอมเขียว แล้วก็สีชมพูเข้ม แล้วก็สีเหลืองนะคะ มันคือสกุชชี่นั่นเองนะคะ สโลว์มาก ไม่ขึ้นเลย <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมากิน กันก่อนเลย ก็ รสชาติก็เหมือนช็อกโกแลตนะคะ แต่มันจะมีกลิ่นของผลไม้บ้าง อร่อยมากค่ะ คะแนนนะคะ ก็จะให้10เต็มไปเลยค่ะ เรื่องความอร่อยแล้วก็ความน่ารักของแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็ความสีสันแปลกใหม่ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ช่วง Hello Kitty ชวนชิมนะคะ ขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย